สวัสดีค่ะทุกวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปนะคะ ที่งานแถวๆบ้านนะคะ พอดีไปซื้อของกลับมานะคะ งานเขายังไม่เลิกก็เลย ได้มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต้องเอาเสียงออกนะคะ เพราะว่าเสียงดนตรีมีหลากหลายมากนะคะ ที่เขาเปิดนะคะ ก็เลยได้ดูแค่นี้เป็นงานที่นี่เขาเรียกงาน fasching นะคะ เป็นขบวนคาร์นวาลที่เขามีการแต่งตัวต่างๆนะคะ ที่เขาจะมีทุกๆปีนะคะ แต่ทุกๆปีปุยก็ไม่เคยได้ดูหรอกค่ะ เพราะว่าออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้ก็กลับเข้ามานะคะ นึกว่าผ่านไปหลายชั่วโมงจะเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีขบวนอีกเยอะนะคะ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ วันนี้เขาคงเริ่มช้าหรือไม่ก็ขบวนเยอะมากก็เลยช้านะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะมีการแต่งตัวก็จะมีคนยืนล้อมรอบนะคะ เขาจะโยนพวกขนมลูกกวาดอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆเขาได้เก็บกันนะคะ เขาก็จะมีการแต่งตัวหลากหลายนะคะ เป็นแฟน เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นแฟนซีเหรอคะ ก็นี่แหละค่ะ เขาก็จะมีขบวนต่างๆ มีมาจาก น่าจะมาจากเมืองอื่น เมืองใกล้เคียงด้วยนะคะ อย่างเช่นใกล้เคียงนี้เขาไม่ได้จัด เขาอาจจะมาร่วมกันที่นี่ก็ได้นะคะ ที่เมืองปุยนะคะ ชื่อเมืองเอกันสปักนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า fasching นะคะ คือเป็นการรวมการแต่งตัวของแต่ละอย่างที่เขาแต่งกันที่เขาอยากจะโชว์นะคะ ก็เป็นงานปาร์ตี้แฟนตาซีประมาณนี้แหละค่ะ ที่แบบคนมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนเริ่มต้นปุยไม่ได้ดูนะคะ พอดีปุยอยู่หน้าร้านปุยต้องปิดร้านนะคะ เพราะว่าขบวนเขาตั้งที่หน้าร้าน ไม่ใช่ตั้งที่หน้าร้านจะผ่านหน้าร้านนะคะ คนเขาก็จะมายืนกันเต็มนะคะ ที่แบบ เขามารอชมหรือว่ามาพาเด็กๆ พ่อแม่ก็พาเด็กๆมา รอเก็บขนม รอเก็บลูกกวาดนะคะ ที่เขาโยน แล้วก็ดู ว่าเขามีการแสดงอะไรสวยๆงามๆนะคะ บางทีเขาก็จะมา หยุดเต้น บางทีเขาก็จะมาเล่นดนตรีนะคะ หรือบางทีเขาก็เปิด หยุดแล้วก็เขาก็เปิด เครื่องเสียงที่เขาเตรียมมานะคะ แล้วก็ เต้นกันร้อง อยู่นี่เขาร้องเฮเราเฮเรานะคะ ทุกคนที่เขา จะตะโกนจะเสียงดังมากนะคะ อันนี้ก็เป็นขบวนแต่ละขบวนน่าจะเป็นท้ายๆแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งที่เขากำลังที่เดินไปนั่นก็น่าจะติดนะคะ เขาหาที่ลงอยู่นะคะ มันจะเป็น แถวบ้านปุยตรงนั้นเขาจะ เรียกเบลลีน่าพลัสนะคะ เป็น ถ้าเป็นวันเสาร์เขาก็จะเป็นที่ขาย เขาเรียกขายของนะคะ ขายของสดพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ตลาดสดตรงนั้นเขาจะมีวันเสาร์นะคะ เป็น ที่ที่กว้าง จะอยู่หน้าโรงเรียนประถมค่ะ ที่เดินไปอีกทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีขบวนมาเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจนกว่า จะเสร็จนะคะ มันก็จะมี เป็นพักๆนะคะ ที่เขา เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าอันนี้ขบวนของคนนี้เขาทำอันนี้นะคะ ปุยก็ไม่รู้ว่าขบวนแต่ละขบวนเขาทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เข้าไปสัมผัสนะคะ ปุยก็จะมีลูกค้าบ้างนะคะ ลูกค้าที่เขานั่นมา แต่ว่าที่เขาชอบเดินนะคะ แต่ว่าบางที เราก็ไม่ได้คุยมากมายนักหนานะคะนี่ อันนี้ก็ ประปรายนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังมีขบวนมาอีกค่ะ ยังไม่ เสร็จนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นมุมหนึ่งนะคะของ แถวบ้านนะคะ ที่ปุย ความจริงอ่ะปุยจะกลับบ้านนะคะ ก็เลยต้องมาติดอยู่ตรงนี้ เพราะขับรถมาก็เลยต้องจอด เพราะนึกว่าเขาเสร็จไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาน่าจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2นะคะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้ว ปกติมันก็ หลายๆปีที่ผ่านมาก็เสร็จไวนะคะ แต่ปีนี้น่าจะ ช้าหรือว่าขบวนน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่า น่าจะเป็นปีที่หลังจาก ที่เรามีโควิดมานะคะ ปีที่แล้วก็น่าจะมีแต่ว่า น้อยนะคะ ปีนี้ก็ เลย จัดเต็มนะคะ ก็ เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีทุกๆปีนะคะ งานตัวนี้นะคะ นี่นะคะที่เห็น นู่นมองไปยาวๆนู่นคือ ที่ขบวนต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งนะคะ เขาจะให้ความสำคัญมากค่ะในการ จัดนะคะ แล้วก็มีเสียงเพลง แล้วก็มี การ แจกขนมนะคะ ให้เด็กๆได้สนุกสนานนะคะ ได้เก็บกันนะคะ จะคล้ายๆกับบ้านเราที่เขาโยน เหรียญเวลางานบวชงานอะไร หรือว่าแจก ทานประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนม เป็นพวกลูกอม ลูกกวาด หรือว่าขนมห่อเล็กๆนะคะ ก็จะ เป็นอีกประเพณีหนึ่งที่ มีนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ เป็นความ บันเทิงสนุกสนาน พอเขาเดินเสร็จนะคะ เดินเสร็จ เดินขบวนเสร็จ เขาจะเดิน น่าจะรอบ ที่เห็นทางมาเนี่ย ตอนปุยขับรถ นั่งรถมากับแฟนนะคะ ก็จะเป็น โอ้ย ทางยาวมากเลยค่ะ ที่แบบน่าจะเกือบรอบหมู่บ้านนะคะ มันก็ เป็นระยะทางที่ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็พอเขา มาเสร็จนะคะ ถ้าเดินขบวนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ ไปรวมตัวกันที่ ลานที่ปุยบอกไปตั้งแต่เริ่มนะคะ ว่าเขาก็จะไปรวมกันนะคะ รวมกันแล้วก็ มีการ ร้องรำทำเพลงกันอยู่ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานกันอยู่ตรงนั้นอยู่ ประมาณนึงนั่นแหละค่ะ ปุยไม่รู้ว่าเขา จะทำถึงกี่โมงในช่วงที่เขา เดินขบวนเสร็จนะคะ แล้วก็พอเดินขบวนเสร็จแล้วทุกคนก็จะ แยกย้ายนะคะ เขาก็จะไปต่อที่บ้าน ใคร บ้านมัน หรือประมาณว่าบางคนเขาเปิดบ้านให้ทุกคนเข้ามาได้เลยอะค่ะ ก็มาดื่ม อันนี้คือ ดื่มมากเลยล่ะค่ะเนี่ยประเพณีดื่มเยอะๆเลยนะคะเขาก็จะดื่มไป ตามทางแบบนี้ที่เขาเดินขบวนนะคะ เครื่องดื่มเพียบค่ะเป็นคันๆรถเลยอะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะมี การละเล่นหรือว่ามีการ ร้องรำทำเพลงไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆก็ผ่านมาเขาก็นี่คุณป้าคนนี้เขาก็ถือ กระเป๋านะคะให้หลานแกก็ หลานก็จะมี ลูกกวาดลูกอมก็จะเก็บสนุกสนานค่ะทุกคนเด็กๆชอบค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นลูกค้านะคะ <laughs> ลูกค้าของปุยแกก็เอาขนมมาให้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ ปุยก็ ไม่ได้ ร่วมนะคะไม่ได้ร่วมเดินหรือร่วมเพราะว่า ตั้งแต่ลูกชายโตมาก็ไม่ได้เข้าไปขบวนแบบนี้เลยนะคะ ปุยไม่ได้ร่วมเดินหรอกค่ะแต่ว่าจะชอบตอนลูกชายเล็กๆก็จะพาไป รอเก็บ ลูกกวาดเก็บลูกอมเก็บขนมนี่แหละค่ะเด็กๆเขาก็ สนุกสนานกันไปค่ะอันนี้ก็ เป็นเทศกาล หรือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานนะคะ ที่เมืองปุยอยู่นั้นเขาให้ความสำคัญนะคะจะมีทุกปีนะคะ จะมีทุกปีแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็น คนที่เขามาเอ้ยฉันอยู่นี่นะอันนี้เมืองที่ฉันอยู่นะเขาก็มาวิ่งมาพูดนะคะแต่ว่าปุยก็ไม่สามารถที่จะ ให้ฟังได้เพราะว่าเขา ให้เขา เพราะว่าเขา พูดถึงเมืองนะคะแต่ว่าปุยเปิดไม่ได้เพราะว่าเป็นเสียงเพลง นี่ค่ะเขาก็จะมีการนี่พูดคำว่าเฮเราเฮเราอยู่ อันนี้ก็เป็นสาวๆนะคะเด็กๆนะคะ แต่งตัวสวยๆงามๆค่ะ พอถึงที่บางที่เขาก็จะมีการเปิดเพลงแล้วก็เต้นนะคะ นี่ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะนี่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ก็ดีสำหรับคนที่เดินกระบวนนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็แต่งตัวแบบ ใส่ กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่ได้ใส่ถุงน่องถุงอะไรก็จะ มีความหนาวอยู่นะคะนี่ก็เป็นขบวนค่ะ อันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ ก็เป็นอีกขบวนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นขบวนที่ น่ารักค่ะมีแต่คน ยุค 90 นะคะเขาจะพยายามโยนลูกกวาดเข้ามาให้ปุยนะคะแต่ว่าไม่ถึงนะคะถูกลดแทนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะเขาพยายามโยนมาให้ปุยแต่ว่ามันก็ไม่ถึงนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเขาจะร้องเพลงอันนี้จะร้องเพลงยุคของเขายุค 80 น่าจะยุค 80 ประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นขบวน ท้ายๆแล้วค่ะทุกคน นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาขบวนพาเหรดสวยๆนะคะชื่อที่มีความสนุกมาฝากนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ